เมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับซีพฤกษ์พานิชได้มาตามสัญญาพร้อมของขวัญเซอร์ไพรส์นุนิวชวลินหลังเรียนจบ เป็นอีกหนึ่งวันเลยนะครับสำหรับนุนิวชวลินที่ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวได้เข้ารับปริญญาตรี แถมยังคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยเกรดเฉลี่ย 3.61 จากคณะมนุษยศาสตร์วิชาภาษาจีน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยวันแห่งความปลื้มใจของนุนิวชวลินนะครับ มีทั้งครอบครัวซีพฤกษ์และเพื่อนร่วมค่ายมาแสดงความยินดีกันมากมายเลยครับ ซีพฤกษ์พานิชนะครับได้โพสต์รูปคู่นุนิวชวลินด้วยนะครับพร้อมมอบของขวัญที่นำมาเซอร์ไพรส์รวมไปถึงสายสะพายสุดน่ารักที่มีข้อความว่าเกียรตินิยมเด็กดีของเฮียอันดับหนึ่งพร้อมข้อความแสดงความยินดีสั้นๆว่า Success is your congratulations graduate ที่แปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่า ความสำเร็จเป็นของคุณ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต ซึ่งทางด้านนุนิวชวลินนะครับก็เข้ามาตอบกับเฮียซีหรือว่าซีพฤกษ์ของเราด้วยนะครับว่าขอบคุณนะงับเฮียสำหรับของขวัญและรางวัลเกียรตินิยมเด็กดีของเฮียอันดับหนึ่งงับฮ่าฮ่าน่าอยากโดยในวันงานวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมา หรือว่างานรับปริญญาของนุนิวนะครับเรียกได้ว่าแฟนคลับไปกันมากมายเลยครับ ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเราเอาไว้ด้วยนะครับบาย